ถึงแม้ว่า iPhone 11 ถึง 11 Pro Max จะไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดแต่ ความสำคัญของการเรียนรู้ ผ่านวงจร การวิเคราะห์อาการเสียต่างๆนะครับ ก็ยังคงความสำคัญอยู่ เพราะว่า เครื่องเหล่านี้นะฮะ ก็ยังมี เงื่อนไขของอาการเสีย แล้วก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ยังท็อปอยู่ของ iPhone นะ เพราะเป็นรุ่นที่เป็นบอร์ด 2 ชั้นนะครับ ทีนี้เนื้อหาที่เราจะทำการเรียนการสอนนะใครที่เรียน iPhone 12 กับ 12 Pro Max จะรู้ดีว่า ผมสอนละเอียดมากๆนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้จะมา นำเสนอกัน ในส่วนของ วงจรนะครับ ในส่วนของวงจร เราก็จะมีวงจรที่เป็น วงจรของ iPhone 11 ถึง 11 Pro Max นะ โดยปกติแล้วนะวงจรที่เรามีกันใน การ ดาวน์โหลดผ่าน ช่องทางไหนก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่วงจรจะขาดในเรื่องของภาค baseband นะจะมีภาค AP ภาค baseband จะมีไม่ครบนะครับ แต่ ส่วนของผมจะมีวงจรให้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาค AP ภาค baseband นะอย่าง รายละเอียดที่เห็นอยู่นะ อันนี้ก็คือเรื่องของเส้นทางของ SIM Antenna Switch Antenna Switch ด้าน Upper ด้าน Lower PA Diversity อะไรต่างๆนะตัว MIMO นะครับ พวกนี้เส้นทางของวงจร Wi-Fi ตัว ET Envelope Tracker นะฮะตัวจ่ายไฟเลี้ยง PA อะไรเหล่านี้เนี่ยเรามีให้ครบหมดนะครับ ไฟ IC Transceiver นะครับ XCVR พวกนี้ก็จะมีรายละเอียดครบทุกหน้านะเอาเป็นว่าเรามีวงจรครบทุกหน้าของ iPhone 11 นะครับที่สามารถ โหลดเก็บไว้ในเครื่องเราได้เลย นะคือ จะเข้ามาดูแบบออฟไลน์ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นออนไลน์ นะถ้าเป็นเรื่องของวงจรนะฮะ ก็รายละเอียดเหล่านี้และรวมทั้งวงจรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ก็สามารถที่จะ Copy ค้นหาชื่อต่างๆนะไม่ว่าเราจะ Copy ชื่อ แล้วค้นหา นะ เพื่อที่ไปยังจุดหมายปลายทางนะครับเนี่ยเรา Copy ชื่อ IC Power Baseband PMU นะนี่คือ IC Power ของภาค Baseband นะเราคลิกปุ๊บเนี่ยมันก็จะวิ่งมาที่ตัวไดอะแกรม คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะวิ่งมาที่ในส่วนของไดอะแกรมที่เป็น 11 Pro 11 Pro Max นะ รวมทั้งไดอะแกรมภาค Baseband ก็มีแยกให้ต่างหาก นะ แล้วก็ วิ่งเข้ามาในตัว บอร์ดนะครับ ซึ่งเป็นบอร์ดจริงนะบอร์ดจริงที่สามารถค้นหาอุปกรณ์ได้บนบอร์ดจริง รวมทั้ง ในส่วนของiPhone 11 Pro Max ด้วย 11 Pro 11 Pro Max ด้วยนะครับ คือทุกรุ่นจะวิ่งเข้าหา การค้นหาได้หมดเลย อันนี้ก็คือ ตัวอย่างรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ส่วนเส้นทางไฟไม่ต้องกังวล เพราะว่าเส้นทางไฟเนี่ยเราสามารถที่จะ Copy ชื่อของเส้นทางไฟ นะ โดยที่ สามารถ Copy ผ่านวงจรนะฮะชื่อของไฟวิ่งไปกี่หน้าของวงจร นะวิ่งเข้าไปอุปกรณ์ปลายทางตัวไหน หรือในเส้นทางของไดอะแกรม นะอันนี้ก็สามารถที่จะ Copy ผ่านเส้นทางต่างๆ ทั้งวงจรทั้งไดอะแกรมทั้งภาพบอร์ดนะ รวมทั้ง ใน ภาคต่างๆของ iPhone 11 และ 11 Pro Max เนี่ยเรา Copy ชื่อของไฟได้หมดเลย นะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่จะทำให้เห็นว่า สื่อของเราครบและสมบูรณ์แบบจริงๆนะ อ่ะหรือ นะในเรื่องของสื่อที่จะ ทำการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยมันมีเสริมมากกว่านี้นะครับ เช่น สื่อเมาส์ชี้มีคำอธิบาย อุปกรณ์ทุกตัวบนบอร์ด อันนี้ยกตัวอย่าง iPhone 11 นะฮะ อุปกรณ์ทุกตัวนะครับ ตัวไหนที่มีความสัมพันธ์กัน อุปกรณ์ทุกตัวสามารถที่จะ ใช้สื่อเมาส์ชี้ได้เลยนะครับ หรืออุปกรณ์บางตัวนี่นะที่มัน เช่นสมมติไฟเนี่ยนะฮะไฟบัคพวกนี้นะคลิกหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าไปจุดวัดไฟใน One Click เลย โดยที่ เราสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมอย่างละเอียดได้เลยทั้งสื่อเมาส์ชี้ รวมทั้งสื่ออื่นๆอีกมากมาย นะครับ หรือ iPhone 12 นะอันนี้เป็น 12 Pro Max นะครับ 12 Pro 11 ทานโทษ 11 11 Pro นะ สื่อเหล่านี้เนี่ยนะครับมีรายละเอียดทั้งภาค AP ภาค Baseband อุปกรณ์ทุกเม็ด ลงรายละเอียดให้เราค้นหาได้หมดนะรวมทั้งพวก inductor coil ต่างๆนะไอ้พวกนี้เนี่ยนะเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยมันก็จะบอกว่าเส้นทางนี้เป็น buck อะไรนะแล้วก็สามารถคลิกหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าไปใน One Click ได้เลย นะเราก็จะได้เห็น ทั้งสื่อที่เป็นเมาส์ชี้มีคำอธิบาย คลิกลิงก์ไปก็จะเห็นจุดวัดไฟใน One Click ได้เห็นรายละเอียดของเส้นทางต่างๆ มากมายเลยนะครับ รวมทั้งอะไรครับ ยังมีทั้งส่วนของไดแกรม นะส่วนของจุดที่เป็นวัดไฟ จุดวัดไฟด้านนอกของบอร์ด อันนี้เราทำไว้ให้ อย่างละเอียดเลยจุด test point ต่างๆนะครับ และก็ยังมีสาระที่สำคัญตรงนี้ นะ โดยเฉพาะภาค baseband นะฮะ พวกสื่อเมาส์ชี้นี่ ตำแหน่งที่เป็น interposer ตรงนี้นะฮะเราสามารถนำเมาส์มาชี้ตรงขาเหล่านี้ได้หมดเลย นะขาเหล่านี้เนี่ยเป็นขาที่สำคัญ นะครับสมมุติว่าเราเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้จะเป็นแถบ6จุด นะทั้งบนข้างล่างเนี่ยเวลาเราประกบ interposer จะบอกว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางของไฟอะไร หรือเส้นทางอะไร เราสามารถคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะวิ่งเข้าไป ใน One Click ได้อีก ไอ้ที่เราคลิกอยู่ 6 จุดเมื่อสักครู่เนี่ยนะ มันก็จะวิ่งเข้ามาใน One Click 6 จุดนี้ แล้วจะบอกว่าไอ้ 6 จุดที่เราคลิกเนี่ยมันเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ ในฝั่งไหนนะฝั่งนี้วิ่งเข้าไปอุปกรณ์อะไร อีกฝั่งหนึ่งวิ่งเข้าไปในอุปกรณ์อะไร ใน 6 จุดที่เรานำเมาส์ไปชี้นี่นะครับ คือพูดง่ายๆว่า มันมีความสะดวก ละเอียดแล้วก็พร้อมที่จะนำเสนอเส้นทางต่างๆนะทุกๆเส้นทางของ Interposer ทุกๆเส้นทางของรายละเอียดของอุปกรณ์ที่สามารถนำเมาส์ไปชี้ บนบอร์ดภายใต้ตัวอักษรไม่ต่ำกว่า 100,000 ตัวอักษรที่มีเส้นทางที่สำคัญนะครับ รวมทั้ง connector ต่างๆที่ <coughs> เราอาจจะ ไม่รู้ว่า connector เหล่านี้ทำหน้าที่อะไรหรืออุปกรณ์ใน sink ต่างๆนะ พวกนี้เราทำรายละเอียดไว้ให้หมดในสื่อการสอนนะครับ รวมทั้ง ก็จะมีพวกจุดเล็กๆนะเช่น พวก ตำแหน่งของบริเวณ dogflex ด้านล่างนะฮะสำหรับ dogflex เนี่ยที่มันมีแยกต่างหากนะที่เป็นวงจรแยกต่างหากนี้ก็จะมี 11 กับ 11 Pro 11 Pro กับ 11 Pro Max นะครับที่มีทั้งภาค Audio และก็ภาค Charger อยู่ใน connector เหล่านี้ อันนี้เราก็จะสอนอย่างละเอียดนะฮะ ใน 11 Pro Max นะครับนะก็จะมีรายละเอียดที่ แยกย่อยของ connector เหล่านี้ออกมาต่างหากอีกนะคือเอาเป็นว่านะครับใครที่เข้ามานะ ในคอร์สนี้นะครับในคอร์สนี้นะในราคาแค่ นะฮะราคาวันนี้นะครับที่ผมกำลัง คุยอยู่ตอนนี้นะฮะแค่120 บาท จนจบคอร์สนะจนจบคอร์สจนจบทุกเส้นทางไฟ นะครับรายละเอียดเหล่านี้ พร้อม ที่จะนำเสนอของให้กับนักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียนนะครับในราคา 120 บาท แล้วก็ มีย้ำอีกนิดนึงนะครับไม่ละเอียดคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะครับสำหรับ <coughs> สื่อนี้ เนาะจุดสุดท้ายนะครับที่จะนำเสนอลืมไปนะครับพวกไดแกรมต่างๆเนี่ยเราเอาเมาส์ไปชี้พวกนี้เราก็สามารถที่จะ เข้าไปเช็ครายละเอียดได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไฟต่างๆนะ พวกนี้นะ <coughs> ทานโทษนะครับพวกนี้เอาเมาส์ไปชี้นะก็จะมีคำอธิบายบอกเส้นทางไฟ หรือลายสวิตช์อะไรต่างๆเราสามารถคลิกได้หมดเลย นะครับอย่างยกตัวอย่างไฟ buck นะเราคลิกหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าไปใน จุดวัดไฟใน One Click ของรุ่นนั้นๆเลยนะครับนี่คือรายละเอียดที่ ที่เสริมวิดีโอแต่ละ EP นี่ขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงแน่นอนนะครับ รวมทั้งรายละเอียดปลีกย่อยสื่อต่างๆ อีกครบครันเลย เพียง 120 บาทหาไม่ได้แล้วในราคานี้นะครับ ขออนุญาตนะครับโปรโมทอีกครั้งหนึ่งนะฮะในราคานี้นะก็ลองพิจารณาดูนะครับ หลังจากนี้ไปนะฮะเมื่อได้จำนวนที่ผมต้องการ ราคาปรับขึ้นแน่นอน เพราะว่า สื่อนี้ต้องบอกเลยว่ายอมเสียเวลามาทำเพื่อรองรับ นักเรียนที่อยากจะเรียนรู้เพื่อพัฒนาต่อยอดไปรุ่นที่สูงขึ้น โอเคนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ